สวัสดีครับท่านสมาชิกและผู้สนใจทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นตามตอนต่อเกี่ยวกับเรื่องส่วนประกอบหรือสารที่มีอยู่ในแคปซูลเอมูล่าที่พวกเราทานกันอยู่นะครับที่พวกเรากินกันอยู่นะครับก็ตอนที่แล้วผมได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของสารประกอบสารอาหารตัวแรกที่อยู่ในแคปซูลคือนาผมไขมันน้อยนะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องส่วนผสมอันที่2ที่อยู่มีม,มีอยู่ในแคปซูลเอมูล่า ก็คือลำข้าวสีนิลนะฮะอันนี้ก็เป็นวัตถุดิบเอามาให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับว่าเป็นวัตถุดิบเป็นลำข้าวสีนินที่เราได้ผ่านกระบวนการหลังจากที่เราได้ข้าวสีนิลนะฮะข้าวสีนินหรือลักษณะของที่เราเรียกว่า black rice bran นะฮะหรือลำข้าวที่มีสีดำก็อาจจะเป็นพวกลำข้าวสีนิลหรือจะเป็นข้าวไรซ์เบอรีก็ได้นะฮะ,ะระยะหลังๆเนี่ย ข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ปลูกมากขึ้นนะฮะเราก็ได้ใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่เป็นออร์แกนิกด้วยนะครับมาผ่านกระบวนการเข้าไปที่ลงสีจากลงสีก็จะได้ลำข้าวออกมาในลักษณะนี้นะครับคือจะผ่านกระบวนการทําให้ปราศจากเชื้อร่อนเอาพวกสิ่งเจือปนต่างๆออกไปก็จะได้วัตถุดิบออกมาในลนักษณะนี้ซึ่งวัตถุดิบอันนี้นี่เองนะครับที่จะส่งไปทํา แคปซูลเอมูล่าโดยต้องไปผ่านกระบวนการการฆ่าเชื้อโดยวิธีการฉายลำสีอีกทีนึงนะครับทำไมผมถึงเลือกใช้ลำข้าวสีนิ่งมาเป็นส่วนประกอบของเอมูล่าแคปซูลนะครับเพราะว่ามีเอกสารยืนยันชัดเจนมากเลยนะครับว่าลำข้าวเนี่ยเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์ลำข้าวเนี่ยเป็นสารอาหารที่ถูกลืมจริงๆนะฮะลำข้าวเนี่ยเขาได้มีผลรายงานการวิจัยเลยนะครับบอกว่า มีส่วนผสมของสารอาหารต่างๆเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นกวกโปรตีนไขมันโอเมก้า 3, 6, 9นะฮะรวมทั้งพวกเกลือแร่นะฮะโพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียมเหล็กนะครับยังมีสารพวกแอนตี้ออกซิแดนต์วิตามินอ e ีนะฮะซึ่งก็จะมีอยู่ในน้ำมันลำข้าวลำข้าวที่เราใช้อันนี้นะฮะจะเป็นลำข้าวที่ไม่ได้บีบน้ำมันออกไปเลยนะฮะเพราะฉะนั้น จะมีส่วนของน้ำมันรำข้าวอยู่เต็มจํานวนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับใครที่ทานน้ามันรำข้าวอยู่ก็ไม่ต้องทานแล้วถ้าทานในหกู่้านะฮะทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยรำรำข้าวที่เราใช้เนี่ยไม่ใช่เป็นรำข้าวปกติอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ก็คือรำข้าวสีนิลในส่วนของรำข้าวปกติเอเนี่ยก็มีประโยชน์อยู่มากแล้วนะฮะคือจะมีสารพวกอีกตัวหนึ่งที่มีฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาที่มีความสําคัญมากคือแกมมาออลซนนอลซึ่งก็มีอยู่ในรำข้าวสีนิลมีอยู่ใน แคปซูลเอมล่าด้วยเหมือนกันแต่ที่น่าสนใจไปมากกว่าน,นั้นที่เราใช้ลำงข้าวสีนิมเนี่ยเพราะว่า uh, จะมีสารในกลุ่มของแอนโทไซนินซึ่งมีฤทธิ์ในร uh, ่างกายในเซลล์ในเนื้อเยื่อต่างๆเยอะแยะมากมายเลยล่าสุดจริงๆนะครับเขาได้มีงานแสดงการ uh, ศึกษาการวิจัยคบพบว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นนะฮะการทำงานของสมองเนี่ยก็จะถดถอยลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งอวัยวะของเซลล์ที่ชื่อว่าไมโตคอนเดียไมโตคอนเดียนี่เป็นอวัยวะเล็กๆเหมือนกับโรงกาเนิดไฟฟ้าภายในเซลล์เซลล์ก็คือสิ่งมีชีวิตที่เล็กที่สุดในร่างกายเรานะฮะเขบอกว่าการทํางานของไมโตคอนเดียเนี่ยถ้าทำงานได้น้อยลงเมื่อเรามีอายุมากขึ้นหมองเ,อเซลล์ของสมองทํางานได้น้อยลงก็อย่างที่เราทราบนะครับว่าคนแก่เนี่ย ขี้หลบขี้ลืมอะไรทำนองแบบนี้นะครับเขาค้นพบว่าสารสกัดจากลำข้าวสีนินไปมีผลโดยตรงต่อก,การทํางานของไปตัวคอนเดรียโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้พลังงานภาวะต้านความเครียดต,ต่างๆความเครียดในที่นี้ก็คือพวกออกซิเดทีฟสตรสเป็นการจัดการหรือถึงเรื่องของความเครียดในระดับโมเลกุลในระดับเซลล์เลยนะครับเป็นผลทําให้การป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองได้เป็นการศึกษาวิจัยในสัตว์ทดลองนะครับ คือการศึกษาวิจยัยมีอยู่หลายระดับในหลอดแก้วในเซลล์ในเนื้อเยื่อในอวัยวะและก็สูงขึ้นมาอีกก็คือในสันตว์ทดลองในสันตว์ทดลองนี่เราถือว่าใกล้เคียงกับคนมากที่สุดแล้วนะครับนอกจากนั้นนะครับลำข้าวสีนินอย่างที่บอกนะครับว่ามีสารที่มีส่วนที่คล้ายกับในส่วนของลำข้าปกติอยู่ก็คือส่วนของแกมมาอุลทรนอซอลซึ่งแกมมาอุลทรนออลนี่เองนะครับมีผล ทางงานวิจัยที่เยอะมากเลยนะครับจนกระทั่งนักวิใใจัยหลายๆคนนะฮะในประเทศญี่ปุ่นหรือความเชื่อในประเทศญี่ปุ่นเองเก็เชื่อว่าแกมมาอัลซานอลเนี่ยมีฤทธิ์ใกล้เคียงกับยามากะะช่วยการทํางานของด้านสมองนะฮะสำหรับคนที่เมโนอพอสนะฮะหมดวัยหมดประจําเดือนก,ก็จะช่วยทํางานทางด้านสมองของผู้หญิงที่ในวัยหมดประจาเดือนได้ดีขึ้นผิวหนังนะฮะทำให้อุณหภูมิ ดีนะฮะรักษาอุณหภูมิยับยั้งการสังเคราะห์เม็ดสีเมลาโทนินนะครับในส่วนของร่างกายนี่ก็ช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของภูมิแพ้อนตี Anti ้อัลเลอร์จีแอนตี้ออกซิแดนต์แอนตี้อินฟลามเมชันนะครับกระบวนการต่างๆในร่างกายก็เช่นพวกการย่อยอาหารลดเฟรอโล่ทำให้มีการเคลื่อนไหวของลำไส้ได้ดีขึ้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของลำไส้ได้ดีด้วยในส่วนของแกมมาอุลทรอนอลนะครับแล้วก็มีการศึกษาวิจัยโดยนักวิทยาศาสตร์ไทยนะเนี่ยเขารายงานเลยว่าแกมมาอุลทรอนอ ที่มีในลำข้าวสีนิลหรือลำข้าวสีดำหรือลำข้าวของข้าวกำก็ได้อะไรก็ได้ที่ที่เป็นลำข้าวเนี่ยนะครับจะมีธิ์เป็นแอนตี้ออกซิแดนต์และแอนตี้อินฟลามชันที่ดีมากๆเลยอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ที่อยากจะบอกกับพวกเราว่าสารอาหารที่เราเลือกมาใช้ในแอมบูล่านั้นมีประโยชน์มากมายจริงๆที่สําคัญที่สุดคือจากการศึกษาวิจัยของเราเองนะครับที่ห้องแลบที่หน่วยวิจัยที่มีความเป็นเลิศทางด้านวิศวกรรมเนื้อเยื่อและเซลล์ต้นกาเนิดเรา นําสารสกัดจากลําข้าวปกติกับลําข้าวสีนิอันนี้นะฮะไปเปรียบเทียบโดยการวิธีการวิเคราะห์โดยเครื่องไฮเพอร์ฟอร์แมนลิคิดโครมโ g กราฟีหรือ HPLC เราพบว่าลําข้าวสีนินจะมีสารในกลุ่มของแอนโทไซดินนะฮะไม่ว่าจะเป็นคูโรมานินคอไลหรือเป็นเพนิซิดินทรีโอคูคอสไทคอไลก็ได้ก็มีอยู่นะฮะอันนี้ก็เป็นสารที่มีลิทางเภนสัชวิทยาค่อนข้างเยอะนะฮะเรา ได้ทำการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้มากๆเลยแล้วก็ผมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของสารสกัดจากรำข้าวสนินซึ่งมีผลต่อเซลล์กระดูกอ่อนอย่างไรมีผลต่อเซล,ล์สมองอย่างไรเรากำลังทำการศึกษาวิจัยอยู่นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า,าจากสิทธิบัตรของญี่ปุ่นนะฮะมีสิทธิบัตรอันหนึ่งเขาบอกว่าถ้าจะจะให้ออกแกมมาโอเรซิโนเนทำงานได้สมบ,นะบูรณ์แบบนะฮะก็จะต้องทำงานร่วมกับเซสมินซึ่ง ก็เป็นผลพอดีเลยนะครับซึ่งมีสารทั้งสองตัวคือแกลมาออเรซนอลและสารเซซามนอยู่ในแคปซูลเอมิลาด้วยอันนี้ก็เป็นความโชคดีของเรานะครับที่มีงานศึกษาวิจัยออลองรับทั้งสองอย่างทั้งสองส่วนคืองาและลำข้าวสีนินะฮะเมื่อคืนนี้ผมได้เข้าไปค้นคว้าหาบทความวิจัยนะครับแล้วก็ไปเจอบทความวิจัยอันนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเ,เขาทําการศึกษาวิจัย บอกว่าสารสกัดจากอแอนโทไซยานินจากเบอร์รี่นะฮะซึ่งแอนโทไซยานินก็เป็นสารกลุ่มเดียวกับสารที่มีอยู่ในน้ำข้าวสีน่นนยสามารถไปช่วยจัดการกับเซลล์มะเร็งเมือดเลือดขาวได้นะฮะเซลเล์มะเร็งเลืดเลือดขาวที่เขาใช้ก็คือ L L, L H L 60ก็ D, พบว่าสารในกลุ่มของแอนโทไซยาน,นินสามารถไปทําให้เกิดกระบวนการนะอ p o p t o s ิ s กระบวนการการฆ่าตัวตายของเซลเล์มะเร็งได้นะ ตามที่ผมเคยบรรยายไปแล้วนะครับแล้วก็เราก็มีการวิจัยแล้วก็สามารถไปค้นคว้าหางานวิจัยได้ว่าเซซามินก็มีฤทธิใ์ในเชิงที่ไปช่วยจัดก,การเกี่ยวกับเซลล์ใมเลือดขาวได้ในสารเนทโทเซนินซึ่งมีอยู่ในรังข้าวสก็มีฤทธิ์ในการที่จะไปช่วยการเกี่ยวกับเรื่องของกระ,ะบวนการการฆ่าตัวตายของเซลล์เม่เลือดขาวได้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เป็นความโชคดีของเรานะครับที่เรามีสารทั้งสองตัวเป็นสารอาหารสองตัวที่อยู่ในแคปซูลชนิดเดียวนะฮะอันนี้ก็เป็นประโยคที่จะเห็นได้ชัดนะครับอขออนุญาตยืนยันอีกทีนึงนะครับว่าอเอมูล่าประกอบไปด้วยสารอาหารนะฮะเอมูล่าไม่ใช่สมุนไพรประกอบด้วยสารอาหารคืองาผงไขมันน้อยอันที่2คือลำข้าวสีนิลหรือลำข้าวไลซ์เบอรี่อันที่3านะก็คือแป้งข้าวหอมมะลิที่ผ่านกระบวนการวิเศษ ซึ่งตอต,อต่อไปผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่าแป้งข่าของมะลิที่ผ่านกระบวนการพิเศษเนี่ยมันพิเศษยังไงแล้วก็มีผลต่อสุขภาพเรายังไงบ้างซึ่งประกอบกัน3ส่วนก็เป็นแคปซูลเคนิล่าที่เราใช้กันอยู่ในทุกวันนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับคุณกินเอนิล่าหรืออยังนะครับช่วยกันดูแลสุขภาพนครับ